เอ่อชื่อโนเกียค่ะ โนเพลีย แต่ถ้าพี่โนเมียเนี่ย เจอกันนะคะ
ใส่แว่น
แล้วอีกคนละจ๊ะ
เหมยหลินค่ะ ไม่เร่ง ไม่รีบ ไม่เร้าหรือนะคะพี่พี่
โอ้ย ขอนิดนึงนะ น้องเหมยหลินเนี่ยทางพี่เอสละกันเพราะว่าพี่เอสเขาติดตามมานานแล้ว
ครับ แสดงว่าเรื่องจริง
อ้าวเปิดเผยกันแล้วเหรอครับ
โทษนะครับเข้ามาทั้งกองไม่ทักใครเลยทักน้องคนเดียว
เราเราจะกลับมาได้หรือยังครับเนี่ย
ครับครับนี่นี่เอียงตัวเนี่ยน้องน้องมาเรียนให้พี่เขาเห็นหน่อย อันนี้โนเกียนะ
ครับผม
บอกว่าลีลาเด็ดใช่ไหม
ใช่ครับ
น้องไหนโชว์หน่อยสิลูก
เอา music มา
บอกเลยตอนนี้เพื่อนผมไม่เอาค่าตัวแล้วบอกเลย ขอโทษนะฮะน้องน้องทางนี้เลยครับโทษที นี่นี่ชมเลย
พี่กลัวเมียหรือเปล่า
อย่าเกรงอย่าเกรง
แล้วเก่งจริงด้วย
ปล่อยมือเพื่อนปล่อยมือ
กลัวแล้วครับ
ไปฝั่งนู้นบ้างลูกไปฝั่งนู้นบ้างลูกไปฝั่งนู้น ต่อไปเหมยหลินเหมยหลินไป อย่าเกรงพี่อย่าเกรง เฮ้ยชอบ ธรรมดาเฮ้ยมีทิปมีทิปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยล้วงทิปโอ้ย เซลฟี่หน่อยเซลฟี่หน่อย
เออเจ๊งไอเจ๊งไว้
เซลคู่เลยเซลคู่เลยเซลคู่เลย
ไอตัวนั้นจะถ่ายแบ็คเมย์ครับ ไอถ่ายแบ็คเมย์ครับ